สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชมนะครับ บอนสียามค่ำคืนนะครับ ต้นนี้ชื่อว่าเงาะถอดรูปนะครับ หลายๆคนนะครับ อาจจะปลูกบอนสีไว้นะครับ เพื่อประดับเพื่อตกแต่งบ้านเนาะอันนี้บอนสีชื่อว่าเงาะถอดรูปสวยๆนะครับ มีบอนต้นไหน มีบอนอะไรอีกครับ ไปดูกันเลยนะครับ มาดูต้นนี้ก่อนนะครับ ส่วนมากอันนี้จะเป็นบอนตู้นะครับ มีใครชอบบอนแดงๆบ้างไหมครับ ต้นนี้ให้ดูนะครับ ต้นนี้ชื่อหลวงราชเสน่หานะครับ อันนี้เป็นบอนเก่าหายากอีกหนึ่งตัวนะครับซับทวีคูณนะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับซับทวีคูณนะครับ ต้นนี้อะไรเนี่ย พันเรืองนะครับ บอนสีชมพูนะครับ สวยๆ ใครชอบต้นไหนนะครับ สามารถพิมพ์ แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ ต้นนี้อะไรนี่ ใบกลมๆ พระนครนะครับต้นนี้ สวยๆเลยนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ อันนี้สีแดงอีกแล้วนะครับพ่อค้าชอบสีแดงมากนะครับ อันนี้ชื่อว่าบางพีนะครับ นี่นะครับสวยๆเลย เราก็สะสมบอนสีเนาะนะครับ สะสมบอนสีแดงๆนะครับคุณแม่ส่องไปทางนู้นเห็นไหม สะสมบอนสีแดงๆนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ แล้วก็นอกจากบอนตู้นะครับ ก็จะมี บอน อยู่ใน เรือนเพาะด้วยนะครับ จะเป็นส่วนมากจะเป็นบอนโบราณแล้วก็ แม่พันธุ์นะครับ วันนี้มาชมบอนสียามค่ำคืนกับคุณแม่นะครับ มืดๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม อันนี้นี่ก็เป็นบอนสีส่วนหนึ่งนะครับ ที่เราปลูกไว้กับดินนะครับ นี่ครับ อันนี้สีแดงเหมือนกันนะครับตัวนี้ฤาษีผสมนะครับฤาษีผสมคือจะแผงมาจากมัคควานเนาะก้านสีแดงนะครับ ส่วนต้นนี้จะเป็นมัคควานนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สีขาวๆเนี่ยพอเราเนี่ย ใช้ยาปูเนาะใช่ไหมครับ ใช้ยาปู เพื่อให้ เพี้ยลงเนาะมีเพี้ยมีแมลงมากัดนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้จะปลูกไว้กับพื้นนะครับ เพื่อให้หัวแตกเร็วนะครับอันนี้ นี่ครับต้นนี้ฮกหลงนะครับ เพชรพันล้านนะครับ แล้วก็ เรืองราหุนนะครับ นี่ครับ อันนี้เตรียมตู้รับหน้าหนาวนะครับ ไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า โอ้ฝั่งนี้นะครับ จะมีอันนี้อะไร นี่ครับ นี่จะเป็นพระรักนะครับ ส่วนนู่นจะเป็นพระรามนะครับ ขอดูภาพต้นขึ้นนะครับ โอ้นู่นครับ นี่ครับจะเป็นแม่พันธุ์เนาะเดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ อันนี้ไก่ตัวงามนะครับ นี่หงเหินนะครับ มาดูฝั่งนู้นกันดีกว่า มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นไกรทองประเสริฐนะครับ หลายๆคนคิดว่าไกรทองเนี่ยจะต้องฮาร์ปอย่างเดียวนะครับ ส่วน ไกรทองอาจจะมีทั้งฮาร์ปแล้วก็ไม่ฮาร์ปนะครับ นี่ครับไกรทองส่วนนี้จะเป็นเขาเรียกว่าไกรทองประเสริฐกายนะครับ น้องจะสีแดงๆแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นนางวิชุดานะครับ อันนี้เท้าพันตานะครับ ส่วนโน้นจะเป็น บ่อเงินนะครับ นี่นะครับบอนสีนะครับที่ไหน อันนี้สอนรักนะครับต้นนี้โอ้สวยๆนะครับสอนรัก นี่ไกรทองประเสริฐต้นนี้นะครับ นี่น้องต้นนี้ไม่ไกลนะครับ คือด่างฮาร์ปสวยมากนะครับ อันนี้ต้น ดาวเพียงดินนะครับบอนเก่าหายากนะครับ ครับไปฝั่งกันอีกแล้วอันนี้ชัยชนแผงนะครับ ระวังระวังกำนะครับ นี่นะครับ บอนยามค่ำคืนช่วยบำบัดนะครับ สุขภาพจิตให้เราได้ด้วยนะครับ หลังจากทำงานเหนื่อยๆทั้งวันนะครับ ผมก็จะกลับมาดูบอนสีนะครับ แล้วก็จะมีความสุขมากนะครับ บางวันก็จะมานอนเล่นนะครับ นอนเล่นตรงนี้นะครับ ในนอนเล่นแถวนี้ครับ ในเรือน มาแล้วก็มาพามาดูแม่พันธุ์ นะครับ นี่นะครับ ส่วนตู้นี้จะเป็นตู้แม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาชมนะครับ ใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องของเราด้วยนะครับ ตอนแรกนะครับ เก็บสะสมมาประมาณ 2-3 ต้นนะครับ มีใคร 2-3 ต้น แต่ตอนนี้นะครับ มีหลายร้อยหลายพันสายพันธุ์อยู่ในบ้านของเราเลยนะครับ เริ่มจากน้อยๆนะครับ รักมากเลยนะครับ บอนสีนะครับ อันนี้นี่ครับ จุฬาลงกรณ์นะครับ ยอดมงกุฎนะครับ ส่วนอันนี้บางสะพานนะครับ แล้วก็นี่อันนี้เป็นของแม่เรานะครับ คือชายชนนะครับ เลี้ยงจากต้นน้อยๆเลยนะครับต้นนี้ ป้ายทุกใบนะครับต้นนี้โอ้โหแล้วก็นางรากศกนะครับ ต้นนี้ต้นนี้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยเนาะต้นนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ ไม่ใช่รวยล้นฟ้านะครับ แต่ต้นนี้คือสุขีพจัดทับนะครับ นี่รวยล้นฟ้าคล้ายๆกันนะครับ แต่สุขีพจัดทับใบจะบางนะครับ อาจจะให้ดูนะครับ แล้วก็ใบจะแบบอ้วนๆนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้คือ รวยล้นฟ้านะครับ แล้วก็อันนี้สุขีพจัดทับหูจะห่างนะครับ หูยาวดูนะครับ นี่นะครับ โอ้โห สวยมาก นี่อัปสรสวรรค์นะครับ แล้วก็ เมืองเกาะเกร็ดนะครับ โหด่างฮาร์ปแบบนี้เลยนะครับ ส่วนนู่นนะครับ เป็นบอนขุนแผนนะครับอ๋อแล้วก็ทศกัณฐ์นะครับต้นนี้นะครับเพิ่งได้มานะครับ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับ สวยมากนะครับ ลูกไม้ ผมส่วนมากผมก็จะชอบลูกไม้นะครับ เพราะว่าลูกไม้เนี่ยจะสวยไม่แพ้บอน ของไม่แพ้บอนมีชื่อเลยนะครับ อันนี้เป็นนางสวาหะนะครับต้นนี้สาวเมืองสิงห์นะครับ นี่สีป้านะครับ แล้วก็อันนี้ดวงอัมพรนะครับ ใครมีบอนสวยๆนะครับ สามารถมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ ลูกค้า แล้วก็ นี่นะครับ โห อันนี้วันศุกร์นะครับ ข้างล่างก็จะหล่อน้ำไว้ตลอดนะครับ อันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณนะครับ อันนี้เป็นนางเรไลนะครับ แล้วก็สุดปรารถนานะครับ และวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย